เรามาเตะบอลกันครับ
ก่อนอื่นต้องคุยกติกากันก่อน วอร์มอัพกันก่อนครับ อเมียทำไมต้องทำให้ครูเขาเหนื่อยล่ะลูก โค้ชเขาเหนื่อยนะนั่นนั่นน่ะ ใช้มือไม่ได้นะครับลูก
อันนี้ก็แผนก
อเมียเอาไปเด้อ
To your side. Three, two, one. Oh, nice, Colin. Good dribbling. Nice defense, Ryan. Oh, same team, same team.
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วอเมียแล้วแล้ว ใช้มือไม่ได้นะครับลูก เตะเข้าประตูตัวเองซะงั้น วิ่งไม่ทันเขาแล้ว อาเมียไม่น้อยใจนะลูก
เหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่า ขอบคุณที่ดูครับขอบคุณที่ดูครับ แล้วกด subscribe นะคะ แล้วกด subscribe ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ